ไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณการครับคุณเฉลิมพลครับคุณท่านฟังท่านผู้ชมครับผมสวัสดีครับผมครับ
ครับ หุ้นไทยดูจะหมดแรงลงไปเรื่อยๆปริมาณการซื้อขายก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับพี่สุเชษฐ์มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง
คุณเฉลิมพลใจเย็นเดี๋ยวเราจะมีอีก3วันที่จะปิด Windows Leasing
ครับ ลุ้นกันอยู่ใช่ไหม
มันมีเรื่องเดียวที่ลุ้นได้อะตอนนี้ฮะ
อืมอืมอืม
อ่า
เรื่องหลุนนี่ลุ้นไม่รอดเลยนะฮะแล้วก็กลัวว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยฝากเพื่อนนักลงทุนได้ดูอย่างหนึ่งก็คือถ้าหลุดต่ำกว่า
ครับ
1,600 ลงไป ซึ่งวันนี้ไม่น่าหลุดนะฮะวันนี้ไม่น่าหลุดและถ้าวันนี้ไม่หลุดเนี่ยต่ำกว่า 1,600 เนี่ยนั่นหมายความว่าดัชนีใน Windows Leasing เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะกลับไปที่ระดับ 1650 และถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย ฝากเพื่อนนักทุนขายซะนะฮะให้ระมัดระวัง
ครับ
แต่ถ้าจะขายวันนี้เนี่ยมันยังมี Windows Leasing ที่ค้ำคอเราอยู่ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันอังคารพุธพฤหัสเนี่ยซึ่งเราจะปิดกันแล้วเนี่ย
อืม
เราเหลือแค่วันเดียวนะคือวันนี้กับวันจันทร์
ครับ
เพราะนั้นพอเข้าโหมดวันที่27 28 29แล้วเนี่ยมัน Windows Leasing แล้ว
อืม
เพราะนั้นผมว่าการทำงาน Windows Leasing เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์แล้วล่ะ
ครับ
ปริมาณการซื้อขายอาจจะบางแต่ Windows Leasing เนี่ยจะถ้าวันนี้ไม่หลุดลงไปข้างล่างเนี่ยซึ่งผมมองว่าโอกาสหลุดมีน้อยเพราะว่าดัชนีเนี่ยพยายามที่จะสู้ระหว่าง 1,610 เนี่ย
ครับ
พยายามจะสู้แต่เดี๋ยวช่วงบ่ายดูอีกทีนึงว่าที่ตลาดในยุโรปที่จะเปิดขึ้นมารองรับกับดาวโจนส์ที่อ่อนตัวลงไป300กว่าจุดนะฮะดาวโจนส์นี่ก็เหลือเกินนะบางวันก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ใช่
ดีนะบางวันก็บอกว่าเศรษฐกิจดีมันไม่ดีนะ
เออพูดไปเรื่อยเลยเนี่ย
ดี สงสัยต้องไปเรียนหนังสือใหม่แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิครับเออ
นะแต่มันเป็นระยะสั้นๆใจเย็นผมว่าสิ่งที่ประเด็นที่สำคัญคือนักลงทุนหาหุ้นที่ดีๆดีกว่า
ครับ
อย่าไปมองกับอินเด็กซ์มันมากอย่างเดียวอันที่สองเนี่ยถามว่าไอ้บทความหมายอย่างรอ Windows Leasing ก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูกำหนดทิศทางผมว่าบรรยากาศตลาดในเปิดบ้านเปิดเมือง นะฮะมาตอนนี้นั่งอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหคนเต็มไปหมดเลยนะฮะฝรั่ง โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในแง่ของการเปิดบ้านเปิดเมืองเอาไปใช้งานก่อนนะอันที่สองกลุ่มอาหารในห้าง
ครับ อืม
นะฮะอาหารที่อยู่ในห้างเนี่ยน่าสนใจวันนี้ทาง ASL เนี่ยเอาหุ้นตัว TU นะฮะซึ่งแนวโน้มอ่อนตัวลงมาเนี่ยที่ระดับตรงเนี้ยที่ระดับแล้วประมาณ 16.30 บาท เนี่ยนะซื้อไว้ไปขายที่ 17.30 บาท KKP เป็นหุ้นแบงก์ตัวหนึ่งซึ่งมีแนวโน้มการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นจุดรับ 70 บาทไปขาย 75 บาท
ครับ
ตัวของเซบายที่มีข่าวออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มค่อนข้างดีเนี่ยจุดรับที่ระดับ
อืม
11 บาทเนี่ยไปขายที่ 12.30 บาท ซิงเกอร์ที่ออกเม็ดเงินมาเพื่อจะมาดูแลหุ้นนะจุดรับที่ระดับ 27 บาท 28 บาทตรงเนี้ยไปขาย 32 บาท และตัวหนึ่งคืออะไรนะ CPANEL ทำแนวเนี่ยนะฮะจุดรับที่สำคัญเนี่ยน่าจะเล่น rebound ระหว่าง9บาท30ไปที่10บาท50ในขณะที่หุ้น ที่เป็นลักษณะมองแนวโน้มค่อนข้างดีมากเนี่ยเมื่อวานโมชิทำให้ตลาดคึกคัก
ครับ
วันนี้โมชิเนี่ยถ้าจะขึ้นไปที่ระดับสัก35เลยกว่า35ขึ้นไปแต่ใกล้ๆ40 บาทให้ระมัดระวังแค่นั้นพอละนะฮะเพราะนั้นอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมอยากจะฝากไว้นะฮะฝากไว้สำหรับเพื่อนนักลงทุนที่ลงทุนระยะกลางยาวกัฟเนี่ยไปทำธุรกิจซะเยอะแยะไปหมดเลยและกัฟไปจะไปทำแบงค์ด้วยเพราะฉะนั้นผมฝากพิธีกรทั้งสองท่านช่วยซื้อกัฟเก็บไว้ให้ด้วยฮะ
อืม ครับ อ๋อ
ไว้เราไปที่ถ้าเกิดได้แบงค์แล้วเนี่ยกัฟคงได้ผลการงานที่ดีขึ้นมากกว่านี้ครับเพราะเขาไปทำทุกอย่างแล้วฮะตอนนี้สิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออินทัชขายไทยคมทั้งหมดให้กับกัฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ประกาศทางธนาคารทางกลต.เรียบร้อยแล้วครับผมครับผมโอเคครับ
ค่ะ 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 ถ้า Windows Dressing นะคะในช่วงนี้เป็นจังหวะในการที่จะขายทำกำไรออกไปบ้างเราจะพลาดโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะสดใสในปีหน้าหรือเปล่าคะ
จ้ะ จ้ะ ไม่เป็นอย่างนี้
อา ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะสังเกตว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเฟดฟันเลทหรือกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยใช้ตัวอัตราดอกเบี้ยเป็นตัวเดินทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าตัวอัตราดอกเบี้ยเราก็รู้ว่าคือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอัตราดอกเบี้ยขึ้นแน่ในปีหน้าแต่ขึ้นมากขึ้นน้อยนะเป็นเรื่องธรรมดาปีหน้าไม่ใช่เป็นปีสดใสของตลาดของเศรษฐกิจใหญ่นะแต่เป็นปีของการที่เศรษฐกิจจะออกไปด้านข้าง
ค่ะ
เศรษฐกิจจะมีการพักตัวแล้วก็ สร้างความแข็งแรงให้แก่ตัวธุรกิจต่างๆปีหน้าไม่ใช่เป็นปีที่รุ่งโรจน์ของตัวภาวะเศรษฐกิจแต่เป็นปีที่ถนอมเนื้อถนอมตัวแล้วก็ไปอีกทีหนึ่งคือในปี 67 ที่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเพราะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไป discuss ตัวผลการงานบริษัทจดทะเบียนต่างๆเป็นต้นทุน
อืม
เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่แต่ไม่ได้ถึงขั้นที่คือจุดโลต่ำสุดมันผ่านไปแล้วล่ะ
ครับ
โควิดมันเริ่มหายทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแต่แทนที่เราจะทำมาหากินได้โบนัส 22 เดือนเราอาจจะได้ ครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่า
<chuckles> ทำไมมันต่างกันจังเลยโอเค
อย่างน้อยยังได้โบนัสครึ่งเดือนก็ยังดีกว่านะแต่ถ้าปีต่อไปอาจจะได้7
อาๆ
เดือนต่อไปมันจะเริ่มขยับขึ้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี
โอเค
67 มันจะเริ่มดีขึ้นครับผมนะ
ได้
ค่ะ
ครับก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนนักลงทุนครับผมโอเคครับ
ครับ ได้ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณมากทั้งสองท่านครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเค ช่วงนี้ก็ลงทุนแบบประคองตัวในปีหน้าไปก่อนจากมุมมองของพี่สุเชษฐ์นะครับ